นี่คือวิธีใช้น้ำยาลอกทองสูตรพิเศษนะครับ นี่ครับผมเตรียมภาชนะที่เราจะทำการลอกนะครับ แล้วก็อันนี้ไว้กรองนะครับผมขั้นตอนแรกเทน้ำยาลอกทองลงไปนะครับ ในชิ้นงานที่เราจะทำการลอกนะครับ โดยการเอาไปล้างแฟบล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนนะครับ เราถึงจะเทน้ำยาลอกทองลงไปในชิ้นงานของเรา น้ำอ่างที่สองก็คือน้ำไว้ล้างชิ้นงานนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำยาลอกทองติดชิ้นงานไปเราก็ทำการล้าง อันนี้ทำการกรองนะครับ เรากรองทั้งตัวลอกแล้วก็ตัวล้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมใส่โซดาไฟนะครับ ลงไป แล้วก็คนนะครับ คนให้มันเป็นไข่ขึ้นมานะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอครับนี่จะเป็นไข่แบบนี้ก็คือพอแล้วครับ แล้วเราก็ใส่ผงซิงค์นะครับ เพื่อไปจับตะกอนทองนะครับ ในน้ำของเรา ตอนเวลาใส่เราก็ต้องคนไปด้วยนะครับ คนไปด้วยแล้วก็ใส่ คนไปด้วยแล้วก็ใส่ คนสักห้าทีครับ พอหลังจากนั้นเราก็ปล่อยน้ำทิ้งไว้สักสามชั่วโมงครับ แล้วก็มาทำการเทน้ำออก จะได้ตะกอนแบบนี้นะครับ อันนั้นคือผงทองคำนะครับ เราก็มาทำการเอามาล้างน้ำร้อนนะครับ ล้างน้ำร้อน แล้วเราก็ใส่โพลิเมอร์นะครับ เพื่อเอาไปจับตะกอน ถ้าเราทำการจับตะกอนแล้ว ตะกอนมันจะลอยขึ้นมานะครับ มันจะฟูแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใส่กรดเกลือลงไปเลยครับผม นี่คือกรดเกลือ ใส่กรดเกลือลงไป แล้วตะกอนมันจะลอยขึ้นมาอยู่ผิวน้ำนะครับ แล้วเราก็รอให้ตะกอนมันลงไปนอนจมอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำร้อนไหลๆน้ำนะครับ แล้วก็ใส่กรดไนตริกลงไปนะครับ พอล้างน้ำร้อนเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ผมทำแบบว่าไม่ได้ต้มนะครับ ใช้แบบปล่อยทิ้งไว้ แล้วเราก็ได้ตะกอนสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วเอาไปหลอมได้เลยนะครับ จะได้ทองคำแบบนี้ครับผม